สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในการที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆนะคะ เป็นอย่างไร เอา ขอให้เป็นแค่ไกด์นำทางนะคะ แล้วก็นอกนั้นใช้สติและเหตุและผลนะคะ เป็น เป็นที่ตัดสินใจ ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรก็ขอใช้สตินะคะ ก็ก่อนอื่น ยายก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่ เข้ามาดูยายนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เป้าหมายของคุณนะคะ ยายก็ภาวนา ให้ไพ่ออกมาสวย นะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เริ่มต้นมาดีนะคะ เริ่มต้นมาดี การติดต่อสื่อสาร การเจรจาเป็นเรื่องใหญ่ การมองการไกล การมองให้ทุกอย่างให้รอบคอบนะคะ สื่อทางไกลก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เราก็ต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะ ไพ่ก็ออกมาเตือนนิดนึงนะคะ เป้าหมายคุณอะเยอะมากเลย พอบอกว่าเริ่มต้นใหม่ก็มาเลย ไพ่แห่งการเริ่มต้น รุ่งโรจน์ ทะเยอทะยาน พุ่งไปข้างหน้า นะคะ ไพ่แห่งการรุ่งโรจน์นะคะ เป็นแสงแห่งดาวที่ส่องมาให้เห็นช่องทาง เมื่อคุณได้ตรงนั้นแล้ว คุณสามารถ คุณมองเห็นแล้วช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางอะไรนะคะ คุณสามารถ ที่จะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาจัดการ กับตรงนั้นได้ นี่นะคะ เห็นไหม ไม่ต้องแคร์อะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่คือการไม่ไม่ไม่ร่วมมือกับชัยชนะของคุณ นะคะ ไม่ยินดียินร้าย ฉะนั้นไม่ต้องแคร์ค่ะ มัน ไม่ต้องแคร์อะไรเลย อนาคตอยู่ที่มือคุณนะคะ ใช้สติตัดสินปัญหา นะคะ คิดให้รอบคอบ ใช้เงินอย่างระมัดระวัง นะคะ แล้ว นี่ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณต้องการเลยสิ่งที่คุณคิดอยู่ทุกวันนี้นะคะ คุณต้องการจะร่ำรวยมีเงินมีทอง โอกาสมาหาคุณนะคะ การที่จะคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายเรื่องกระเป๋าตังค์อะค่ะ นะคะ ไปได้เลยนะคะ มาสวยงามมากนะคะสิ่งที่คุณคิดคุณหวัง โอกาสคุณจะชื่นชมสิ่งที่คุณทำสุดยอดค่ะ เหมือนคนที่ได้ของถูกใจ นะคะ อ่านง่ายมากเลยไพ่ เพียงแค่ว่า เริ่มเลยค่ะเริ่มที่จะลุกขึ้นมา คุณสามารถทำได้ นี่คือเป็นไพ่แห่งกำลังใจโดยแท้เลย และเตือนแค่ว่า ให้ใส่ใจดูแล เกี่ยวกับด้านการเงิน แค่นั้นนะคะ ว่าว่าจะทำอะไร ถึงจะไม่ได้มากตามเป้าตอนนี้นะคะกับสิ่งที่คุณหวังไปอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ คุณทำได้ค่ะคุณทำได้ถึงจะไม่ใช่ตามเป้านะคะความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน เกิดขึ้นกันมาติดๆเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วแล้วคุณคิดว่ามันจะทำไม่ได้หรือคะทำได้ คุณทำได้นะคะคุณจะชื่นชมแบบนี้เลย แบบไพ่ใบสุดท้ายนี้ นี่ นี่ยืนยันเลยนะคะ สิ่งภาวะแวดล้อมของคุณก็อำนวยนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะกับสิ่งที่ คุณตั้งใจทำไว้ คิดจะทำหรือเริ่มต้นทำแล้วหรือกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรไปในทาง ใหม่ มันเป็นแนวทางที่ดีมากนะคะไพ่ได้ออกมาบอกแค่นั้นเองเพียงแต่เราระวังเรื่องการใช้จ่ายการกินอยู่การอะไรก็อย่ามือเติบมากนะก็แค่นั้นเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีค่ะยายขอเป็นกำลังใจให้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเหมือนไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้คือสะบักสะบอมอะไรแต่ว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากนะคะไม่สนใจไม่แคร์ใครใครจะหันหลังให้หรืออะไรไม่สนใจนะคะใครจะ toxic ยังไงไม่ต้องไปฟังนะคะขอให้ วางแผนดีๆ นะคะ นี่คือการวางแผนนะคะไพ่แห่งการวางแผนนะคะแล้วเริ่มได้เลยค่ะไพ่ The Star เกิดขึ้นมาเนี่ยคุณมีโอกาส ไปได้สำเร็จขอโชคดีโชคดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปยาย สวัสดีค่ะ